เหมือนกัน
วันนี้จะไปไหนคะ
ไปรายงานครับ
อ๋อ
ใช่
เราไปถ่ายที่ไหนคะ
ถ่ายที่หอนาฬิกา
ร้านแถวหอนาฬิกา
ร้านในหอนาฬิกา
เป็นร้านอะไรอ่ะ
ร้านอาหารร้านพิซซ่า
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกร้านนี้อ่ะ
เพราะว่าอาหารอร่อยเคยมากินกับแฟนสองรอบ
ไม่
โว้โอ เย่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 โว้โอโอ ชิบาเดเฮ โว้โอโอ เพื่อว่าเธอจะยังไม่รู้เพื่อว่าเธอยังไม่เข้าใจ เพื่อว่าเธอจะยังสงสัยว่ามีใครเขาคิดถึงเธอจ้องมองเธออยู่นานทอดสะพานให้เธอ นั่งยืนนอนก็เพ้อ อยากเจออยากโดนกระโจนหาเธอ และนั้นเป็นฉันโว้โอที่คิดถึงเธอ ก็มี
ที่หอนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านเดอะพิซซ่าคาเฟ่ครับ ไปเลยครับ
ไม่คิดถึงเธอ ป้าหน่อยป้าแนนก็ไม่คิดถึงเธอ รู้ไว้เสมอ
มาถึงแล้วครับ หน้าร้านเดอะพิซซ่าคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าครับ
ก็ไม่เคยเลยที่จะพบใครแบบเธอที่ทำให้ฉันนั้นรัก ทั้งที่ใจไม่เคยมีใครข้างในที่ผ่านมาเธอมันฉันได้พัง เรื่องที่ใจไม่ยอมปันให้ใครแต่ยอมเธอมันคงเป็นเพราะว่ารัก และเป็นเธอที่เดินเข้ามาทำฉันนั้นรักหมดหัวใจ
สวัสดีครับ นี่เราอยู่ร้านเดอะพิซซ่าคาเฟ่นะครับ นี่เจ้าของร้านชื่อพี่เจนะครับ สวัสดีครับพี่เจ
สวัสดีค่ะ
อยากให้แนะนำร้านนี้ว่ามันเป็นอะไรครับ มีอะไรขายอาหารกับอาหารแนะนำอะครับ
อันนี้ที่ร้านก็ จะมีกาแฟมีเป็นเครื่องดื่มอะค่ะเป็นเครื่องดื่มกาแฟ เครื่องดื่มต่างๆแล้วก็มีเป็นเค้กแล้วก็อาหารพิซซ่าค่ะ
แล้ว ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด9โมงเช้าค่ะ ถึง6โมงเย็นแต่ว่าจะเป็นถ้าเกิดครัวเนี่ยอาหารเนี่ยจะเปิด5โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะวันที่12กับ16 17ก็คือจะต้นเดือนกับกลางเดือน
นี่อยากให้แนะนำอาหาร มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าแฮม นะคะแล้วก็ผักโขมอบชีสส่วนนี้เป็นบานอฟฟี่ค่ะเป็นกล้วยคาราเมลส่วนนี้เป็นเครื่องดื่มนมชมพูแล้วก็ชาเขียวปั่น
นี่อยากจะให้พี่ฝากร้านเกี่ยวกับร้าน
อยากฝากร้านใช่ไหมก็อยากให้ ลูกค้าที่ยังไม่เคยมาอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเข้ามาได้คือที่ร้านก็จะแบบเป็นกันเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรู้จักทั้งหมดเลยในร้านอะไรเงี้ยค่ะก็ง่ายๆค่ะ มีอาหาร
ได้ใช่ไหม ก็เพิ่งจะรู้ว่าฉันรักเธอ รักรักเธอคนดีที่หนึ่งเลย
และเธอน่ะรู้อะไรไหมเอ่ย
Now I'm falling in love. I think I love you. รู้ และฉันก็เพิ่งเข้าใจ ว่าความรักเป็นไง ก็ไม่เคยได้เรียนรู้ละ เมื่อฉันนั้นได้พบเธอ มันทำให้ฉันละเมอ เรียกว่ารักได้ใช่ไหม ก็เพิ่งจะรู้ว่าฉันรักเธอ รักรักเธอคนดีที่หนึ่งเลย
และเธอน่ะรู้อะไรไหมเอ่ย
Now I'm falling in love. ก็เพิ่งจะรู้ว่าฉันรักเธอ
เธอที่สุด
รักรักเธอคนดีที่หนึ่ง
และเธอน่ะรู้อะไรไหมเอ่ย
เลย Now.